พามาชมปั๊มเข้าใหม่นะครับ Sk หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark Five นะครับพี่เขาเอามาให้กัน สองลูกเลยนะครับ โอ้แสดงว่าพี่เขานี่โหดจริงนะครับ นี่มาแบบ ตัวนี้ลูกเก่านะครับ พังแล้วค่อยเอามาพังจนแบบหัวนิ้วหมดอย่างนี้เลยนะครับ นี่นิ้วหลวมเปไปเนี่ยครับอีกลูกหนึ่ง นี่ครับ แสดงว่า ปกติอาการต้องออกก่อนนะครับ เพราะว่าบล็อกค้ำอย่างนี้ pressure ต้องไม่ได้แล้วนะครับ นี่แบบนี้ อ่าอีกลูกสองนี่พี่เขาใช้อยู่นิ้วขาดชุดหนึ่งนะครับ นี่ ทองเหลืองเต็มแล้วนะครับ นี่ทองเหลืองเต็มแล้ว บล็อกเอามาให้เราชุดเดียวนะครับ แต่เพจวาล์วมาสองอันนะครับ นิ้วพอได้อยู่ชุดหนึ่ง แต่ แต่บล็อกก็ ยังยังยังพอแบบได้นะครับ แต่นี่อาการหนักนะครับนี่ลูกค้าจะให้เรา save ให้เอาสองรวมหนึ่งนะครับ ลูกโน้นลูกนี้ให้รวมหนึ่งรวมหนึ่งยังขาดอยู่นะครับ เปนี่แบบ โอ้โหแบบหนักจริงนะครับ นี่นี่หนักจริงนะครับ นี่หนักหนักจริงนะครับนี่ เห็นร่องนะครับ พี่เขาลื้อมาเองมาแล้วนะครับ พี่เขาลื้อมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองดูว่าเราจะ ช่างเราจะบอกว่าจะขัดได้หรือเปล่านะครับ นี่ช่างเดินหนีนะครับเห็นสภาพนี้ เอาเดี๋ยวรอ ดูกันครับว่าจะได้ไหมนะครับ จะ save ไหมลูกค้าหรือลูกค้า ใจถึงไม่อั้นเราก็จะทำราคาเสนอสองอย่างนะครับผมอ่ารอชมครับผม